กลับเข้าสู่รายการ China Town ในช่วงที่สองนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราได้สัมภาษณ์อาจารย์ดร.เสรีวงษ์มณฑากับละครเวทีของท่านที่กำลังจะลงโรงละครเร็วๆนี้แล้วนะครับวันนี้จะเป็นตอนที่สองและ ซึ่งตอนนี้จะดร.เสรีจะพูดถึงเรื่องของการเมืองนับตั้งแต่นี้ไปจะสดใสหรือไม่แต่คุณผู้ชมครับในช่วงที่เรากำลังชม การสัมภาษณ์ดร.เสรีอยู่นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม จะบอกเล่าเก้าสิบเรื่องของ ความ เรื่องของท่านกับการเมืองหรือเรื่องของท่านกับสิ่งที่อยากจะให้รายการของทางสถานี tcctv แห่งนี้ผลิตยินดีนะครับหรือ บางท่านอาจจะชมไม่ชัดหรืออยากจะหาวิธีการชมใดๆก็ตามวันนี้เราจะมีคำตอบครับว่าถ้าชมไม่ชัดหรืออยากจะชมมันมีวิธีกี่วิธีบ้างที่จะติดตามรายการของเรา ตอนนี้โทรศัพท์เข้ามาได้แล้วนะครับอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะครับเมื่อวานนี้มีคนโทรศัพท์เข้ามาคุณป้าท่านหนึ่งและก็ยังได้รับสายโทรศัพท์มาจากที่อุดรด้วยและก็ยังมีที่ฮ่องกงด้วยนะครับตอนนี้โทรศัพท์เข้ามาได้เลยเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นรายการสดนะครับเราจะมาสรุปกันว่ารายการของเราคุณผู้ชมสามารถดูได้ทางไหนกี่ช่องทางประเทศไหนดูได้ชัดบ้างเอาละครับในช่วงนี้ไปชมการสัมภาษณ์ดร.เสรีวงษ์มณฑากันครับ คุณผู้ชมครับนักพูดท่านนี้นะครับ จะสามารถทำให้เราเข้าใจการเมืองได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเมืองที่หลายคนบอกว่า untouchable หรือว่าจับต้องได้ยากและหลายคนก็ไม่กล้าจับด้วยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่นักพูดท่านนี้พูดเมื่อไหร่ทำให้เรา กระจ่างได้ภายในไม่กี่นาทีและวันนี้เขาจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งหลังจากการเมืองที่ผ่านพ้นไปและเราได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่มาหมาดๆนะครับจะทำให้เรื่องที่หนักๆกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายขึ้นอีกครั้งหรือไม่วันนี้ขอต้อนรับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาครับ อาจารย์ครับหลายคนบอกว่าการเมืองตอนนี้ไม่ควรไปยุ่งไม่ควรไปจับอาจารย์คิดว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
การเมืองไม่ยุ่งไม่จับไม่ได้ การเมืองแปลว่าการแบ่งสรรอำนาจและการแบ่งสรรทรัพยากรของชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการแบ่งปันการแบ่งสรรอำนาจไม่ถูกต้องอำนาจไปอยู่ที่คนนั้นมากไปคนนี้น้อยไปคนนี้ไม่ควรจะได้อำนาจจะได้ไปคนนี้ควรจะได้อำนาจจะไม่ได้เนี่ยมันก็เสียหาย รวมทั้งอำนาจประชาชนด้วยนะ
ครับ อืม
คือถ้าเกิดเขาให้เราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไม่มีอะไรเลยเนี่ยเหมือนกับริดรอนอำนาจเราไปก็เป็นปัญหาการเมืองละ
ครับ
แล้วก็มีการแบ่งปันทรัพยากร ที่ดินน้ำ ไอ้อะไรล่ะภาษีอากรมันคือทรัพยากรประเทศที่ต้องแบ่งกัน
ครับ
เอาไปใช้อย่างไรล่ะ
แสดงว่าที่มีการเรียกร้องกันเพราะว่าแบ่งกันไม่ลงตัวจัดสรรไม่ไม่ไม่
คือคนที่เขาเชื่อว่าเขาควรจะได้เท่ากับ
ไม่สมประโยชน์
x แต่เขาได้น้อยกว่า x คนที่คิดว่าควรจะได้เท่ากับ y เขาได้น้อยกว่า y มันก็ทะเลาะกัน
ครับ แต่เขาบอกว่าเป็นบ้านเมืองเราเนี่ยเป็นประเทศที่ถูกสาป อาจารย์คิดว่ามันแล้วมันจะสาปไปอีกนานเท่าไหร่
อุ้ ยมันไม่ถึงกับถูกสาปหรอก มันเป็นเรื่องของ <coughs> คนที่มีส่วนทางด้านการเมืองเนี่ย เล่นบทบาทของตนเองไม่ถูกต้อง
ครับ
อย่างเช่นสมัครเป็นสส แต่ก็อยากจะเป็นรัฐมนตรีกันซะทุกคน
อืม
ใช่ไหม อย่างเวลาที่เขามีการคัดเลือกสสกันที่อเมริกา พอ เลือกสสเสร็จเลือกประธานาธิบดีเสร็จประธานาธิบดีก็ไปหารัฐมนตรี ที่ไม่ได้มาจากสส
ครับ
เพราะคนที่สมัครเป็นสสเขาก็จะมาเป็นนิติบัญญัติ
อืม
เขาจะมาออกกฎหมายเขาจะมาควบคุมการทำงาน
ครับ
ส่วนคนที่เป็นประธานาธิบดีเขาก็จะมาบริหาร
ครับ
แล้วเขาก็จะเอาคนที่มาช่วยเขาบริหารก็คือรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆนะ แล้วก็ของเราตอนนี้ที่แยกชัดเจนมีอำนาจเดียว ตุลาการ
อืม ครับ
นั่นคือศาลเนี่ยไม่มายุ่งกับบริหารไม่มายุ่งกับนิติบัญญัติ
ครับ
มีเรื่องมีอะไรมาเขาก็ตัดสินไปตามตัวบทกฎหมายแต่ที่เขาบอกว่า บริหารกับนิติบัญญัติเนี่ยจะต้องแยกอำนาจกันแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่
ปรากฏว่าสองส่วนนี้
แกนนำไปเป็นผู้บริหาร
อ่า
แล้วก็คนที่ไม่ใช่แกนนำมาเป็นนิติบัญญัติ
ครับ
แต่โดยเนื้อความแล้วนิติบัญญัติต้องควบคุมการทำงานของบริหารแล้วลูกน้องมันจะคุมนายไหม
เออครับ
นี่ไงเพราะฉะนั้นที่มันมันไม่ได้ถูกสาปอะไรหรอกมันไม่รู้จักบทบาทหน้าที่เราประชาชนก็ไม่รู้จักบทบาทหน้าที่
ครับ
แทนที่เราจะเลือกสสเพราะว่าเขาเก่ง เขาควบคุมดีเขาซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
เขามีความริเริ่มในการออกกฎหมายเขามีความสามารถในการติดตามควบคุมต่างๆแต่เราเลือก เขามาเผาศพแม่ฉัน
ก็เลยเลือก
เขามาตัดปอยผมลูกฉันตอนบวช
ก็มีบุญคุณก็เลยไปเลือก
เขาฝากลูกฉันทำงาน
เอายิ่งยิ่งต้องเลือก
ฉันฝากลูกเข้าเข้าโรงเรียน
ครับ
ตอนลูกฉันแต่งเขาเป็นคนมาเป็นประธาน
จริงๆไม่ใช่หน้าที่ของสสเลย
ไม่ใช่เลย
แต่เพราะเราเลือกเขาเพราะว่าเขามา
อ่า
พอมันกลายเขาเพราะเพราะว่าเขามาก็เลยกลายเป็นบุญคุณ
อ่าหรือเราเลือกคนคนนี้เพราะคนคนนี้เนี่ยอุปถัมภ์บ้านเมืองเรา
อืมครับสร้างถนนหนทางให้
อ่าหรือว่าแม้แต่เป็นเจ้าของโรงงานที่จ้างคนแถบนั้นทำงาน
ครับ
เราเลือกด้วยระบบอุปถัมภ์
ครับ
แล้วพอเราเลือกด้วยระบบอุปถัมภ์ด้วยการที่เขาช่วยเหลืออะไรเรา มันก็เลยทำให้การเมืองบ้านเราเนี่ย เป็นการสืบทอด ทางด้านพันธุกรรมไปเลย
ครับ แก้ไม่ออก
ไม่ได้แก้ไม่ได้เลยอ่ะ
ครับ
คิดดูนะบางจังหวัดนี่นามสกุลมานามสกุลเดียวเป็นแถบเลย
อืม ครับ แล้วปรากฏว่าถ้าไม่เลือกนี่กลายเป็นว่าไม่สำนึกบุญคุณ
เดี๋ยวไม่ได้งานทำเดี๋ยวไม่ฝากลูกทำงานเดี๋ยวไม่ไปงานอ่าศพแม่
ครับ
สสแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยต้องมีลูกน้องเจ็ดคนใช่ไหมฮะ
ครับ
ลูกน้องเจ็ดคนน่าจะไม่ได้ช่วยงานทางด้านนิติบัญญัตินะเปล่าเอาไว้วิ่งงานศพและงานแต่งในวันที่มีหลายคนเกิดขึ้นพร้อมกัน
อ๋อ
มีรถกระบะติดข้างว่านี่คือสส เอ็กซ์ วาย แซด แล้วก็ไปส่งลงส่งหลีดแล้วให้รถเนี่ยไปจอดท่ามกลางผู้คนให้เห็นว่ามาแล้วนะ
<laughs> ผิดผิดบทบาทผิดไปหมดเลยเนี่ยอาจารย์แล้วเราเป็นอย่างนี้มานานแล้วประชาธิปไตยของเราตั้งแต่ สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจนถึงนี้แปดสิบ
อ่า
แปดสิบปีแล้ว
อ่า
เอ่อรัฐธรรมนูญเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาฉีกไปฉีกมาฉีกมันอยู่นี่แหละเราจะหาทางออกได้ไหมครับ
ถ้าหากรัฐบาลที่ขึ้นมามีความจริงใจในการแก้ปัญหาความยากจนจนกระทั่งคนไม่ต้องพึ่งระบบอุปถัมภ์อันนั้นแหละจะช่วยได้
แต่คนจนก็จะจนพอจนเสร็จก็ต้องรอฟ้ามาโปรดตรงเนี้ย
นี่ไงก็รออุปถัมภ์ไง
ครับ
ถ้าตราบใดเรายังรออุปถัมภ์เราแก้ไม่ได้
แล้วแล้วแต่ว่าเราไม่สามารถอยู่ดีๆก้าวข้ามพ้นความจนได้เลยนะอาจารย์ถ้าระบบอุปถัมภ์ไม่ไม่ยื่นเราคนไทยคิดอย่างนี้ไปแล้วอาจารย์
ไม่สิมันอยู่ตรงที่ว่านโยบายที่จะคลายความจน
นโยบาย
มันต้องมีนโยบายคลายความจน
หลังๆก็มีแล้วนี่อาจารย์เรียนก็เรียนฟรีถึง
อ่าก็นี่มันเริ่มแล้วไง
ครับ
มันเริ่มต้นไงแต่มันช้ามากมันช้ามาก
ครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้าแสดงว่าเราก็ต้องรอความจนเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่แก้ง่ายๆอาจารย์
แต่ทีนี้ในขณะที่เราต้องรออุปถัมภ์เนี่ยมันก็มีคำว่านะคะในการเมืองนะ
ครับ
เขายังมีคำว่า benevolent dictatorship เผด็จการผู้ทรงคุณธรรม
อ๋อที่ผ่านๆมาเนี่ยมันก็มีมีเผด็จการเหมือนกันแต่ว่ากอบโกยเข้าตัวเอง
ไม่ทรงคุณธรรม
ไม่ทรงคุณธรรม
คือถ้าสมมุติว่าเรายังต้องช่วยเหลือเขาเพื่อให้เขาพ้นความจน
ครับ
แต่ขณะที่เราช่วยเขาเนี่ยเราอย่าเอาอะไรเข้าตัวเราบ้างได้ไหม
อื
ถ้าเราเนี่ยมาบอกว่าฉันให้เธอแล้วนะ
ม ครับ
สงบปากสงบคำ
อืม
ฉันให้เธอแล้วนะอย่าเหือ
ครับ
และที่ฉันให้เธอเนี่ยฉันจะให้อีกถ้ารอบหน้าเธอเลือกฉัน
โอเคเงียบเลย
อ่า
อืมหุบปาก
นั่นไง
ครับ
เราไม่มีเผด็จการทรงคุณธรรม
จะเกิดขึ้นไหมครับในบ้านนี้เมืองนี้
ก็ลองไปเรียนต้นแบบลีกวนยูเขาสิ
ของ
สิงคโปร์
สิงคโปร์ทำให้สิงคโปร์นั้นเจริญมากเลย
ซึ่งจริงๆสิงคโปร์ถ้าไปดูการปกครองเขาเนี่ยเหมือนเผด็จการอ่อนๆเลยนะ
ครับ
พี่จำได้เลยพี่ไปไปเที่ยวสิงคโปร์ครั้งหนึ่งเนี่ย มีดาราคนหนึ่งที่ไปด้วยต้องกลับก่อนเนี่ยขาที่พี่นั่งรถแท็กซี่ไปส่งเขาเนี่ย
ครับ
เรานั่งสองคน พอเขาขึ้นเครื่องบินแล้วพี่กลับไปที่โรงแรมต่อเนี่ยพี่นั่งคนเดียวพี่ต้องเสียค่าผ่านทางสิบเหรียญ
อืม
บ้านเราถ้าทำงี้นี่ด่ากันชงชงเจงเลยนะ
ครับครับ
อ่าแต่นี่เขาบังคับรถเสีย ถูกปรับ
ครับ
ไม่ดูแลรถ
อ๋อ
น้ำมันหมดบนถนนถูกปรับ
ไม่เช็คก่อน
อ่า ถ้าจะซื้อรถใหม่ จะต้องไปหารถเก่าที่อายุเกินกี่ปีพี่จำไม่ได้นะฮะ
ครับ
ส่งออกนอกประเทศหรือทุบทิ้งหนึ่งคัน
แต่บ้านเรานี่ก็คือซื้อกี่คันก็ได้
และบางคันปลูกสะระแหน่ได้แล้วมันยังวิ่งกันอยู่เลย
อ๋อ
คลุกคลิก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 คลิกแล้วก็ไปนั่งเสียกลางทุ่งกลางทางทำให้ถนนหนทางติดไปหมด
ครับ
อ่าซ้อนจักรยานยนต์เนี่ยนะบ้านเรานี่ถ้าเกิดใครไปว่าปั๊บเนี่ยโดนกล่าวหาว่ารังแกคนจนเลยนะ
ใช่
สามคนสี่คนซ้อนกันเขาก็บอกเขาจนนะ ถ้าเขาไม่นั่งอย่างนี้เขาจะนั่งยังไงใช่ไหม
ครับ
มันมันก็เลยทำให้เราเป็นประชาธิปไตยท่ามกลางความไร้วินัย
ครับ
คือประชาธิปไตยเนี่ยมันใช้ได้ดีกับคนมีวินัย แต่ถ้าคนไม่มีวินัยใช้ประชาธิปไตยเนี่ยลำบากมันต้องเผด็จการบ้างเล็กน้อย
หลายคนบอกว่าบางทีก็น่าจะกลับไป เอ่อ ถ้ามองย้อนกลับไปเปรียบเทียบกันนะอาจารย์ระหว่างความเป็นประชาธิปไตยจ๋าแบบไทยๆกับการเป็นระบบคอมมิวนิสต์แบบแบบจีนอย่างเงี้ย
อืม
บางทีก็ต้องย้อนกลับไปบ้างนะเอาเอาแบบนี้มาใช้เพื่อที่จะให้คนมีระเบียบดีไหมครับ
คือพี่ว่าการการค้าเนี่ย
ครับ
มันคงจะต้องเป็นเสรีประชาธิปไตย
ครับ
แต่เรื่องการเมืองการปกครองเนี่ยมันต้องเข้มกฎหมายพี่ไม่ขอใช้คำว่าคอมมิวนิสต์มันแรงไปเอาเป็นว่ากฎหมายต้องเข้มกว่านี้แล้วก็ถ้าอะไรมันดีต่อประเทศชาติเนี่ยนักการเมืองต้องยอมที่จะทำแม้ถูกด่า คือถ้าคนเราไม่ยอมถูกด่าเลยจะทำแต่สิ่งสิ่งที่ประชาชนประชาชนเห็นด้วยเท่านั้นแล้วก็แม้ว่าสิ่งนั้นมันไม่ดีสำหรับประเทศแต่ฉันอยู่สบายใจไม่โดนด่าฉันก็เลยยอมเนี่ยมันก็คือนักการเมืองผู้หวังการเลือกตั้งครั้งต่อไปเท่านั้นเอง
ต้อง ยอม อื
ไม่ได้หวังอยากจะเป็นวีรวีรบุรุษอะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าเกิดเราขึ้นมาเป็นผู้บริหารได้อำนาจมาแล้วเราตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องเป็นประโยชน์กับประเทศชาติโดนด่าบ้างสื่อมวลชนปากหมาด่าบ้างนะคะนักวิชาการปากหมาด่าบ้างประชาชนเย้ยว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 บ้างเราพอมีทางจะจัดการได้ก็ต้องจัดการไปแล้วในที่สุดเวลามันจะพิสูจน์เองว่าสิ่งที่เรานำเสนอมีคุณค่า
ม ครับ อาจารย์คิดว่า ผู้ที่ควรจะปรับพฤติกรรมก่อน น่าจะเป็นใคร
นักการเมืองสิเพราะเป็นคนมีอำนาจ เพราะประชาชนไม่มีอำนาจประชาชนปรับให้ตายยังไงก็จะเจอนักการเมืองที่เราเห็นมาเมื่อช่วงเร็วๆนี้
ครับ
ข้าทำผิด แล้วข้าก็รู้ด้วยว่ามันผิด แล้วข้าก็รู้ด้วยว่าเองรู้ว่าข้าทำผิด
อือฮึ
แต่ข้าอยากจะถามเองว่าเองมีปัญญาทำอะไรข้าไหม
อ๋อ
อ้าวนักการเมืองระยะที่ผ่านมาสี่ห้าปีเป็นอย่างนี้หลายคนนะ
ครับ แล้วเราจะ ก็เขาก็เขาไม่แก้แต่หลายคนก็บอกว่ามันก็ดีขึ้นแต่เอาอย่างนี้แล้วกันรอรุ่นใหม่ๆอย่างเช่นรุ่นผู้นำอายุสี่สิบกว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยๆไล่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 น้ำเสียออกไป
ไม่พวกเราต้องช่วยกัน นักวิชาการก็ต้องเอ่อใช้ความรู้ความสามารถและความน่าเชื่อถือตัวเองเนี่ย มาช่วยปลูกฝังอะไรให้ประชาชน
ครับ
สื่อมวลชนเองก็อย่าไปเห็นกับอามิตรสินจ้าง ถ้าอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรและตัวเองเป็นคนมีชื่อเสียงที่คนยอมรับ ก็ต้องชี้นำ
อืม
นักวิชาการชี้นำนะ สื่อมวลชนชี้นำ ผู้นำทางด้านความคิดชี้นำนะคะมันก็จะทำให้ประชาชนเนี่ย เริ่มต้นที่จะ ทำอะไรที่ทำให้นักการเมืองกลัวเพราะณเวลานี้เนี่ยนักการเมืองเนี่ยเขาเริ่มกลัวสื่อแล้วนะเขาไม่กลัวกฎหมายนะเขากลัวสื่อเพราะสื่อเนี่ยเริ่มมีอะไรที่ทำให้นักการเมืองบอกว่าเฮ้ยถ้าขืนไปทำอะไรให้สื่อขัดใจนี่แก้ไขลำบาก
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นลองทำให้นักการเมืองกลัวประชาชนดูบ้างสิ
แต่ว่าอาจารย์มันก็มีวิธีเหมือนกันนะปราบสื่อด้วยการซื้อสื่อซะเลย
นี่ไงก็ที่พี่ถึงพูดไว้ก่อนเมื่อกี้ไงถ้าสื่อไม่เห็นแก่อามิตรสินจ้าง
อ๋อ
ถ้าตราบใดที่สื่อยังเห็นแก่อามิตรสินจ้างได้โฆษณาบ้างได้งบประมาณบ้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ทำให้สื่อก็ตกกระไดพลอยโจรไปกับเขามันก็แก้ไม่ได้
ครับ
คือตราบใดที่คนเราเนี่ยนะยังมองเห็นประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าการแก้ไขปัญหาประเทศชาติ มันไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก
แล้วแล้วเราควรจะทำยังไงต่อไปครับสมมุติว่าในฐานะประชาชนคนธรรมดา เมื่อเกิดอะไรขึ้นรวมตัวเมื่อเกิดอะไรขึ้น ควรจะตะโกนหรืออยู่นิ่งๆ
ไอ้อยู่นิ่งคงไม่ได้แต่พี่ว่าอย่างนี้นะเราไปแก้อะไรส่วนรวมไม่ได้เราไม่ได้แก้ที่ตัวเราล่ะ เช่นหายโง่
แก้ อือฮึ
หายงก
ครับ
คิดเป็น แก้ที่ตัวเราเนี่ย
อันนี้คือแก้แบบปัจเจก
อ่าแล้วเมื่อปัจเจกทุกคนแก้แบบนี้มันจะมีอะไรเสียหาย
อาจารย์คิดว่าปัจเจกแต่แต่ละปัจเจกมันมาเจอกันได้ยังไง
คือเราบอกอู้ฉันอยากจะไปทำให้คนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่าไปคิด
ครับ
ตัวฉันนี่แหละ
อ่าฮะ
ต่อไปนี้ฉันจะไม่โง่
ครับ
ฉันจะหาข้อมูลให้เยอะๆ ต่อไปนี้ฉันจะไม่งกฉันจะไม่คิดถึงประโยชน์ส่วนตัวฉันจะคิดถึงประเทศชาติก่อน
อืม
นะแล้วต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำอะไรโดยไร้ความคิด ถ้าทุกคนคิดอย่างนี้บ้านเมืองมันดีได้แน่นอน
อาจารย์
ไม่ต้องคิดไปเข็นใครไปทำอะไรใคร
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจอาจารย์ก็คือเรื่องของการที่จะสมานฉันท์หรือการที่เราจะปรองดองกันอาจารย์คิดว่าความดีกับความเลวมันมันจะหาความสมานฉันท์กันตรงไหน
ไม่ได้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 ความดีถอยให้กับความเลวไม่ได้
ครับ
แต่ความเลวต้องรู้สำนึกและกลับตัวความดียอมความเลวไม่ได้
อาจารย์อาจารย์บอกว่าระหว่างความดีกับความเลวไม่มีพวกตรงกลาง
ไม่มี ไม่มี
ไม่แต่แต่จริงๆเขาก็มีกันนะเขาบอกเขาเขาก็เป็นกลาง
คำว่ากลางเนี่ยเขาใช้กับสิ่งที่มันไม่ใช่เรื่องดีเรื่องเลวเขาใช้กับสิ่งที่มากไปน้อยไป
ถ้ามากไปน้อยไปใช้คำว่ากลางได้แต่พอบอกว่ามีความดีความเลวไม่มีกลาง
ใช่ ไม่มีกลาง
อืม
ออกกำลังมากไปออกกำลังน้อยไปกินมากไปกินน้อยไป
ได้
ใช้เงินเยอะไปใช้เงินน้อยไปอันนั้นได้แต่ถ้าบอกดีมากไปดีน้อยแล้วก็เลวมากไปไม่เกี่ยวกันไม่มีกลาง
ได้ แล้วเราควรจะทำไงก็คือเอาความดีชนะไปเลย
ก็คือถ้าเราทุกคนเนี่ยทำอะไรด้วยความดีอย่างที่พี่บอกอะเราไม่โง่เราไม่งกแล้วเราคิดเป็นอะไรมันก็ดีขึ้นมาทั้งนั้นน่ะ
อาจารย์มองว่าถ้าในอนาคตหลังจากที่เราได้รัฐบาลชุดใหม่แล้วเนี่ยสังคมไทยจะดีขึ้นไปอย่างไร
พี่ว่าน่าจะดีขึ้นนะประการที่หนึ่งเรื่องม็อบไม่น่าจะมีละนะฮะเพราะว่าถ้าสมมติประชาธิปัตย์ชนะพี่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะโดนกล่าวหาว่าใช้อำนาจรัฐหรือเปล่า
ครับ
และจะมีม็อบหรือเปล่านะสองถ้าเกิดประชาธิปัตย์เป็นผู้แพ้อย่างเนี้ยเขาจะอ้างว่าเพื่อไทยใช้เงินเพื่อไทยก็สามารถอ้างได้ว่าถ้าใช้จริงก็กกตก็จับมาสิใบเหลืองใบแดงมาสิพูดกันไม่ลอยๆ
ครับ
ถ้าตราบใดยังไม่มีใบเหลืองไม่มีใบแดงอย่าพูด
อืม
ใช่ไหมอ่าม็อบของประชาธิปัตย์ก็ไม่มี
ครับ
ใบเหลืองใบแดงก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าบ้านเมืองต้องสงบได้ระยะหนึ่งแน่นอน
ครับอาจารย์ที่วันนี้เนี่ยต้องขอพูดหนักๆกันบ้างเนี่ยเพราะว่าเรื่องของการเมืองประเทศเราเนี่ยทำให้การท่องเที่ยวพังพินาศหลายครั้งหลายครา
ใช่เพราะคราวนี้แหมออสเตรเลียก็น่าตบตามีการบอกช่วงเลือกตั้งอาจจะเกิดอันตรายขอให้ชาวออสเตรเลียระมัดระวังด้วยเห็นไหมสงบเรียบร้อยจะตายไป
ก็เป็นการแบบแบบการเมืองแบบไทยๆอ่ะเข้าใจได้ง่ายๆเอ่อเนื่องจากสถานีนี้เป็นสถานีทีวีไทยจีน
อ่า ใช่ อืม
ก่อนหน้านี้อาจารย์ทุกครั้งเนี่ยทัวร์จีนจะมาลง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ล่าสุดนี้ก่อนการเลือกตั้งทัวร์จีนจะมีการจับกลุ่มกันไว้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองอาจารย์
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเกิดการเมืองพลิกหรือเกิดยกเลิกหรือสีเขียวเข้ามาแทนที่ไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยก็จะยกเลิกคือดีกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยกเลิก
เขาไม่มาแน่บอกได้เลยคนจีนมังก๊อกไล่มังก๊อกไล่มาเลยกรุงเทพ
ตอนนี้ไม่มีปัญหา
อ่า
มาได้เลย
มาได้เลย
ครับ
สงบนิ่งแน่นอน
อืมอาจารย์ครับก็อยากให้อาจารย์ฝากเป็นข้อคิด ให้กับคนที่ดูอยู่นะครับว่าการที่เราจะเป็นคนตรงคนอะไรอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยการที่เราจะเป็นคนใช้ได้ พอที่จะเป็นตัวหลักในสังคมเนี่ย เราควรจะเริ่มอย่างไรเพื่อที่จะให้อนาคตของไทยเนี่ยสดใส
หยุดเห็นแก่ตัวแล้วมีจิตสาธารณะ เพราะถ้าคิดแต่ว่าฉันได้อะไรโดยไม่มีคำถามว่าแล้วประเทศชาติจะเป็นยังไง คือไม่ต้องเรื่องการเมืองอะอย่างเช่นสมมติเราขายเทปผีซีดีเถื่อนเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เรามักจะถามว่าเราจะได้เท่าไหร่ แต่เราเคยถามบ้างไหมประเทศชาติจะโดนอะไร
จะเสียหาย
จะเสียหายอะไรยังไงนะ
เท่าไหร่
หรือว่าถ้าเรารับเงินแล้วเราไปเลือกคนที่ให้ตังค์เรา เราก็รู้ฉันได้มาพันบาท
ครับ
แต่ว่าเราเลือกคนที่จะมาถอนทุนในประเทศชาติเสียหายอะไร
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเริ่มถามคำถามที่มันแสดงให้เห็นถึงว่าเราไม่ได้เห็นแก่ตัวแล้วนะ
ครับ
แล้วเราเป็นพวกมีจิตสาธารณะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ก็ละคร ที่หมอทำนั่นแหละจิตสาธารณะ
อ๋ออาจารย์พูดถึงผมเคยทำเมื่อปลายปีที่แล้วครับ
ใช่ ต้องมีจิตสาธารณะถ้าคนไม่มีจิตสาธารณะยังไงบ้านเมืองก็วุ่นวาย
ครับ
เพราะความเห็นแก่ตัวมันทำให้บ้านเมืองวุ่นวายแต่การที่คิดถึงส่วนรวมให้มากกว่าส่วนตัวมันจะทำให้หายวุ่นวาย
ครับเอาละครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมอาจารย์
ไม่มีแล้ว
คุณผู้ชมครับวันนี้เราขอบคุณ กูรูท่านนี้นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผมได้คุยกับท่านนี้ผมก็จะได้อะไรใหม่ๆเข้ามาเติมเติมในชีวิตตลอดเวลานะครับหลายๆครั้งเรารู้จักท่านในฐานะนักประชาสัมพันธ์นักการตลาด และก็ มีลูกศิษย์ลูกหามากมายเลยทีเดียวต่อมาเรารู้จักท่านในฐานะนักพูดต่อมาอีกเรารู้จักท่านในฐานะนักการละคร รวมไปถึงนักภาพยนตร์ด้วยอ่าเพราะอาจารย์ก็เคยผลิตภาพยนตร์ด้วยวันนี้เรารู้จักท่านดีในฐานะนัก พูดนักพิธีกรและที่สำคัญก็คือผู้ที่เข้าไปแตะเรื่องการเมืองอย่างที่ทำให้เราเข้าใจการเมืองแบบง่ายๆ และประเทศก็จะก้าวหน้าด้วยถ้าเรารู้จักการใช้การเมืองให้เป็นวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมติดใจใน การสัมภาษณ์คราวนี้นะครับของอาจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑาสามารถที่จะไปดูซ้ำรายการนี้ได้ ในคืนนี้นะครับเวลาห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับรายการของเราเป็นรายการสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลาห้าโมงเย็นไปจนถึงก่อนเคารพธงชาติแล้วก็ไปดูซ้ำได้ในคืนนั้นๆนะครับในเวลา ห้าทุ่มไปจนถึงไปจนถึงเที่ยงคืนของทุกวัน และเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับกลับมาเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่อยู่ในสายกันถึงวันนี้จะเป็นหัวข้อเรื่องของการชมรายการต่างๆของทาง tcctv แห่งนี้ว่าจะมีความชัดอย่างไรสามารถดูได้กี่ช่องทางพักสักครู่เดียวครับ